ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่อยู่ในจุดกลางเมืองสัตหีบตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับภาพที่ทุกท่านได้เห็นในเวลานี้คือภาพหมู่เมฆจำนวนมากที่กำลังก่อตัวกันจนดำทะมึนไปทั่วเมืองสัตหีบนะครับตอนนี้กลุ่มมวลเมฆนี้ได้เคลื่อนตัวมาจากทางทะเลและได้มุ่งหน้ามาจากทางเมืองพัทยากำลังเข้าปกคลุมในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับก็คาดว่าในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ฝนคงจะตกถล่มเมืองสัตหีบอย่างแน่นอนจึงขอให้ประชาชนผู้อาศัยอยู่ในเขตอำเภอสัตหีบนะครับได้โปรดระมัดระวังเก็บสิ่งของใช้จำเป็นไปอยู่ในพื้นที่ห่างไกลน้ำนะครับซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันขึ้นมาได้เนื่องจากว่าฝนนั้นน่าจะมีความรุนแรงและทวีความรุนแรงขึ้นแม้ว่าอาจจะยังไม่ทราบว่าเป็นช่วงเวลาที่นานมากหรือไม่นะครับแต่ในอำเภอสัตหีบในบางจุดนั้นเมื่อมีฝนตกขึ้นมาจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ที่มีการระบายน้ำออกไปอย่างไม่ทันนะครับก็ขอให้ประชาชนนั้นเก็บสิ่งของดูแลบ้านเรือนของตัวเองนะครับให้รวมเฉพาะ เครื่องใช้ไฟฟ้าให้อยู่ในพื้นที่ห่างไกลน้ำนะครับเพราะอาจจะเกิดฝนตกหนักและเกิดน้ำท่วมฉับพลันขึ้นมาได้นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศซึ่งคาดว่าหลังจากนี้ฝนจะตกถล่มอำเภอสัตหีบอย่างแน่นอนนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนในอำเภอสัตหีบโปรดระมัดระวังและดูแลความปลอดภัยของตัวเองรวมถึงการขับขี่รถบนถนนก็โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัยเอาละครับด้วยความปรารถนาดีนะครับจึงได้เก็บนำภาพและบรรยากาศในตอนนี้ซึ่งเป็นช่วงเวลา 12:20 น.ซึ่งคาดว่าจะฝนจะตกลงมาแล้วนะครับเอาละครับขอให้ทุกคนปลอดภัยและก็ใช้ชีวิตกันอย่างไม่ประมาทและใช้ความระมัดระวังในช่วงนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับ